อย่าพยายามขยับเขยื้อน
อืม
ทำความสะอาดได้ห้องพระไม่ต้องปรับ
ค่ะ
เว้นทำความสะอาดแล้วนั่งสมาธิหันหน้าเข้าพระนั่งสงบสตินะฮะ
ค่ะ อืม
นึกทวนแต่สิ่งที่ดีๆแล้วเคยทำอะไรมาบ้างนะครับแต่ละปีแต่ละปี
ค่ะ ค่ะ
แต่น้ำดีไว้ก่อนหน้าลงน้ำไม่หลังลงน้ำนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
หน้าสู่น้ำถือว่าดี
อา
ไม่ต้องกลัวแสงสะท้อนแต่ที่ต่ำกว่าทางนี้สมมติน้ำแล้วก็เจอพื้นที่ แล้วมีร้านค้าต่ำลงไปอีกไม่ค่อยดี
ค่ะ อ๋
ต้องเสมอกันคือที่ดินที่มีท่อน้ำเนี่ยนะครับท่อน้ำของ
อ
ที่สาธารณะต่างๆเนี่ยพุ่งใส่บ้านเราไม่ดีอยู่แล้ว
ค่ะ
นะฮะต้องเลี่ยงตรงนี้
ค่ะ
นะฮะเหมือนกับปืนยิงใส่บ้านเราไม่ดี
อา
โดยเฉพาะประตูหน้าบ้าน
ค่ะ
ถ้าจำเป็น อย่าซื้อดีกว่า
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการฮวงจุ้ยเบญจทรัพย์นะคะ ทุกๆวันเสาร์เวลา 13:30 น.ถึง 14 น.เรามีนัดกันเพื่อที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการปรับฮวงจุ้ยบ้านเรือนอาคารสำนักงาน หรือว่าองค์กรธุรกิจของท่านโต๊ะทำงานของท่านนะคะล้วนแล้วแต่สามารถปรับให้สามารถเสริมกับโชคชะตาราศีของท่านหรือแม้กระทั่งการดำเนินธุรกิจของท่านให้มีโชคลาภมากยิ่งขึ้นได้ละค่ะโดยรายการของเรานะคะมีอาจารย์ที่ปรึกษานั่นก็คืออาจารย์สุรัฐพงศ์สุวรรณรัตน์อดีตอุปนายกสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์อยู่กับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณแผนครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะอาจารย์คะมาวันนี้นี่โอกาสดีพอดีเลยนะคะเริ่มต้นวันแรกของเทศกาลกินเจค่ะอาจารย์
ครับ อ๋อกินเจ
ค่ะปีนี้อาจารย์ทานด้วยใช่ไหมคะ
อาจารย์ทำมาทุกปีฮะบนทุกปีเหมือนกัน
ค่ะ อ๋อบ่นว่า
<laughs> อาหารไม่ค่อยอร่อยหาที่อร่อยยากจังเลย
<laughs> อ๋อค่ะ
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยการที่อาจารย์กินเจเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ก็บนเอาไว้
ค่ะ
กับเจ้าแม่กวนอิม
อ๋อ ว่า
นะฮะ เมื่อก่อนอาจารย์ชอบกินเนื้อวัวไงลูกชิ้นเนื้อวัวเนี่ยรสเด็ดเนี่ยก็อร่อยทำไมต้องตัดทิ้ง
ค่ะ อือฮึ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะเราขอท่านท่านให้มาเราต้องทำตาม
อา อ๋อค่ะ
นะครับแล้วเราคิดว่าการกินเจเนี่ยนะครับ ก็คือส่วนหนึ่งในการรณรงค์ละเว้นจากการฆ่าสัตว์
อืม
ทำให้ชีวิตจิตใจผ่องใสขึ้นที่จะกินผัก
อืม
จะกินผักแทนนะครับ
ค่ะ
ก็ปกติแล้วเนี่ยนะครับที่จะกินเจเนี่ยจะตรงกับวันที่1เดือน9ของคนจีน
ค่ะ
นะฮะซึ่งตรงกับวันนี้พอดีวันที่17ตุลาคม
อืม
นะฮะ
ค่ะ
เกาเหวยชิวอีกนะฮะก็เริ่มต้นกันกินเจแต่บางท่านก็จะกินเจก่อนล้างท้องก่อน
ค่ะ
นะฮะอาจจะคืนวันที่16หรือทั้งวัน15บางคนก็กินเหมือนกันนะล้างท้องก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะอ๋อ
กินประมาณ9วัน
ค่ะ
ล้างท้องไม่เกี่ยว <laughs> นะครับ
<laughs> นะคะก็คือเหมือนว่าเตรียมร่างกายให้สะอาด
ครับ
นะคะแล้วก็รับประทานอาหารเจละจากการเขาเรียกว่าถือศีลห้าแหละว่าอย่างนั้นนะคะถ้าเป็นคนไทย
ครับ ครับก็ลักษณะนั้น
อ่าไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
แล้วก็มีการ ขับมีเข้าทรงองค์เจ้า
ค่ะ ค่ะ
สิ่งเหล่านี้อย่าไปลบหลู่นะฮะเป็นเรื่องจริง
ค่ะ
ที่อาจารย์กล้าพูดเพราะประสบกับตัวเอง
อืม ค่ะ อ่า
นะครับ บางทีเขาเอาเข็มหรือตะขอเนี่ยมาสับตัวเองเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
บางทีรูปร่างของคนทรงเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนเฮ่งเจียเหมือนลิงเนี่ย
ค่ะ อ้าว
ลบหลู่ไม่ได้นะฮะเป็นจริงนะครับ
ค่ะ อ่า
อย่างอาจารย์เคยเอาเข็มเนี่ยนะครับเข็มที่ตักไหมพรม
ค่ะ อืม
นะครับเคยปัก ทะลุมาแล้วปัก
ปักปักปักอ่ะอืมค่ะ
ที่ปากเนี่ยนะฮะทะลุมาแล้ว
ค่ะเป็นยังไงคะอาจารย์
ไม่เจ็บไม่มีเลือด
อ่าฮะ
นะฮะ
ค่ะ
ครั้งหนึ่งเคยลองคือไม่เคยลองหรอกพอดีอาจารย์ครอบเกี่ยวกับเรื่องเข้าทรงองค์เจ้า
อืม ค่ะ
พอดีวันนั้น นะฮะท่านเรียกให้เราเข้าไปใกล้ๆ
อืม อ
นี่ไม่พูดคำทำเพลงเนี่ยนะครับเอาเข็มเนี่ย
ืม ค่ะ อืม
ที่ตักไหมพรมน่ะ
ค่ะ
ทะลุปุ๊บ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 ทะลุมาเลยข้ามอย่างเงี้ย
อืม อืม
ซึ่งมันยาวมากนะฮะ
ค่ะ
แล้วไม่เจ็บไม่มีเลือดถอนออกก็ไม่มีเลือดนะฮะตอนนั้นก็ตกใจอยู่เข้ามาได้ยังไง
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ตอนนี้ก็ไม่มีรูนะคะอาจารย์ <laughs> อ๋อ
ไม่มีรูฮะตรงแก้มเนี่ยทะลุมาแล้วนะครับและเข็มใหญ่ด้วย
อาอันนี้ประสบการณ์ตรงนะคะก็ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
นะครับ ครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเมืองไทยก็เคยเจอมาหลายครั้งแล้วก็เรื่องจริงฉะนั้นเทศกาลกินเจนะอย่าลบหลู่นะครับอย่าลบหลู่มีจริงทั้งสิ้นนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ นั่น ค่ะ พอมีโอกาสที่จะละเว้นในการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนี่ยนะคะก็ต้องถือศีลด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ครับถือศีล
ค่ะ
ยกเว้นการฆ่าสัตว์กินเนื้อสัตว์นั่งสมาธิถึงจะดีนะครับ
ค่ะ ค่ะพอพูดถึงถือศีลกินเจ
ครับ
มันต้องมีห้องที่สงบที่สุดเพื่อที่เราจะได้ละวางสิ่งต่างๆได้ทบทวนสิ่งต่างๆในชีวิตที่ผ่านมาหรือแม้กระทั่งได้นั่งสมาธิใช่ไหมคะ
ครับ คือการนั่งสมาธิ
อา
นะฮะในปกติแล้วเนี่ยนะการนั่งสมาธิเนี่ยบางคนนั่งได้บางคนนั่งไม่ได้บางคนปวดหลัง
ค่ะ ค่ะอืม อืม
นะครับเราจะนั่งสมาธิเท่าที่เราทำได้
ค่ะ
ต่อหน้าพระห้องพระหรือห้องโถงที่มีความสงบนิ่ง
อืม ค่ะ
นะครับเราก็นั่งสามารถนั่งสมาธิได้นะครับ
ค่ะ แสดงว่าห้องที่เหมาะสมสำหรับการนั่งสมาธิในช่วงเทศกาลกินเจก็คือ
ครับ ห้องพระ
ห้องพระอา
นะฮะหรือห้องโถงต่างๆที่ใหญ่พอสมควรนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
สามารถนั่งสมาธิได้ไม่มีใครมารบกวนนะครับ
อืมอยู่บ้านคนเดียวจะนั่งตรงไหนก็ได้หรือเปล่าคะอาจารย์
ควรจะอยู่หน้าพระดีกว่านะครับหรือห้องโถง
<chuckles> อ๋ออยู่หน้าพระ
ใช่ครับ
นะคะ มันมีหลักการอะไรที่จะต้องมีการปฏิบัติอย่างเคร่งครัดไหมคะช่วงเทศกาลกินเจค่ะอาจารย์
ละเว้นจากการฆ่าสัตว์ของอาจารย์เนี่ยเอายกตัวอย่างอาจารย์เนี่ยนะฮะ
ค่ะ อืม
ยกเว้นกันฆ่าสัตว์ทุกชนิดแม้แต่ยุงมดก็ไม่ทำ
ค่ะ อา
นะครับไม่จากกินเนื้องัวเนื้อสัตว์เราก็ไม่กินกินแต่ผักอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
นะแม้แต่หอยเนี่ยนะฮะหอยนางรมสดเนี่ย
อืม
นะบางคนว่ากินได้เราก็ไม่กิน
อืม ค่ะ
อะไรที่เคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยเราก็ไม่กินทั้งนั้น
อา
เว้นต้นไม้ผักหญ้าอย่างเดียว
ค่ะงั้นสรุปให้หน่อยนะคะสำหรับฮวงจุ้ยห้องพระนะคะในช่วงเทศกาลกินเจเราควรจะต้องจัดยังไงคะให้มันมีความสงบให้มันมีเย็นหรือว่าเราต้องมีการปรับห้องพระยังไงบ้างไหมคะเพื่อให้เหมาะสมกับการ
ครับ ครับ คือการปรับห้องสภาพห้องพระเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อาจารย์เคยบอกทุกครั้งเป็นประจำว่าถ้าเรามีความมั่นคง
ค่ะ
ร่ำรวยทุกอย่างดีพร้อม
ค่ะ อา
พระอย่าพยายามขยับเขยื้อน
อืม
ทำความสะอาดได้ห้องพระไม่ต้องปรับ
ค่ะ
เว้นทำความสะอาดแล้วนั่งสมาธิหันหน้าเข้าพระนั่งสงบสตินะฮะ
ค่ะ อืม
นึกทวนแต่สิ่งที่ดีๆแล้วเคยทำอะไรมาบ้างนะครับแต่ละปีแต่ละปี
ค่ะ ค่ะนะคะก็สามารถที่จะใช้ห้องพระเนี่ยแหละค่ะนะคะทำศีลถือศีลนะคะกินเจแล้วก็ทำสมาธิได้นะคะก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งนะคะที่จะระลึกถึง
ครับ ครับ ครับ
นะคะสิ่งต่างๆที่เราได้ทำมาในอดีตนะคะแล้วก็จะได้ปรับปรุงให้ปัจจุบันและอนาคตดีมากยิ่งขึ้น
เข้าวัดจีนด้วยต้องใส่ชุดขาวนะฮะ
อ๋อ ค่ะนะคะ
ชุดพระวัดจีนนะเขาต้องใส่ชุดขาวถ้าไม่ชุดขาวล้วนๆเขาไม่ให้เข้านะฮะต้องใส่ชุดขาว
ค่ะ อืม นะคะจะได้มีโอกาสทำบุญกันในช่วงนี้ด้วยนะคะนี่ก็คือเรื่องราวนะคะที่เรามาพูดคุยกันนะคะจะได้เป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ชมนะคะสำหรับคนที่จะกินเจในช่วงเวลานี้ด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ส่วนท่านใดนะคะที่อยากจะเรียนเชิญอาจารย์ค่ะไปดูฮวงจุ้ยตรวจยังสถานที่ทำการของท่านให้นะคะก็สามารถโทรมาได้ค่ะที่เบอร์ 089-764-8448 นะคะและ 085-020-2333 ละค่ะเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ค่ะอาจารย์ช่วงหน้านะคะกลับมาตรวจดูฮวงจุ้ยธุรกิจกันค่ะ
ครับ ครับครับ
ใครที่อยู่ในจุดที่เป็นท่าเรือคนผ่านไปผ่านมาก็ได้เปรียบสิคะอาจารย์
ดีไว้ก่อน ค่าเช่ามันจะแพงก็ได้นะครับที่ได้เปรียบเนี่ยส่วนมากค่าเช่าแพงกันทั้งนั้นแต่ต้องวัดพลังของทิศทาง
อ๋อ ค่ะ อืม อืม
ความสามารถของคุณ